จะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาวก Cetaphil อันนี้ก็ Cetaphil Cetaphil แล้วก็ยังมีพวกของแถมที่ได้มาอีก และที่สำคัญนี่ก็ Cetaphil เป็นตัวใหม่ที่หวานเพิ่งสั่งซื้อมา ใช้ได้ประมาณครึ่งเดือนแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าความรู้สึกที่ใช้เจ้าตัวนี้ให้ฟังค่ะ อันนี้นะคะเป็น Cetaphil Moisturising Lotion นะคะ หวานชอบตัวนี้มาก ก่อนหน้านี้หวานใช้เป็นตัวนี้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็น Cetaphil Moisturising Cream อันนี้ใช้มาแล้ว สาม ปี คือไม่ได้หมายถึงว่ากระปุกหนึ่งใช้ สาม ปีนะ แต่หมายถึงว่าใช้ติดต่อกันเปลี่ยนกระปุกไปเรื่อยๆนะคะ มา สาม ปีละ ก็อย่างที่รู้กันว่าตัว Cetaphil นี้นะคะ ก็จะช่วยในการเคลือบผิวทำให้ยังคงความชุ่มชื้นกับผิวอยู่นะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมก็จะมีความหนักหน้านิดนึง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยใช้ตอนกลางคืนก็โอเคนะ เพราะว่าเรานอน จนมาเจอตัวนี้ มันเป็นเนื้อโลชั่นก็มันก็จะมีความเบากว่า แต่ไม่ได้ถึงขั้นรู้สึกว่าไม่ได้ทา ถ้าเกิดใครที่ผิวแห้งแบบหวานน่าจะชอบ feeling แบบเวลาทามอยเจอไรเซอร์แล้วแบบรู้สึกว่าทาครีมค่ะ เพราะว่าหวานเคยไปใช้ครีมที่มันแบบสำหรับคนผิวมันอะมันจะบางเนื้อบางเบามากๆใช่ไหมคะ พอทาแล้วรู้สึกว่าเหมือนยังไม่ได้ทาครีม จะชอบ feeling แบบให้มันรู้สึกทาครีมนิดนึง ซึ่ง Cetaphil ตัวนี้มันเนื้อบางเบาแต่ไม่ได้เบาจนถึงขนาดว่าไม่รู้สึกก็ค่อนข้างชอบนะ ซึ่งก็จะมี avocado oil วิตามิน บี สาม โปรวิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน E ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วย ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นผิว sensitive ง่ายนะคะ มี hypoallergenic ด้วย เดี๋ยวจะปั๊มออกมาให้ดูนะว่าเนื้อครีมออกมาประมาณไหน เดี๋ยวจะเทียบกับตัวครีมให้ดูนะคะ อันนี้คือตัวโลชั่น อันนี้คือตัวครีม ดูการเกลี่ย เกลี่ยง่ายกว่า ส่วนตัวครีม มันจะหนืดกว่าเห็นไหม ก็เดี๋ยวทาหน้าไปเลยนะ ซึ่งหวานว่ามันตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็ไม่ได้ต้องการเนื้อหนามากจนเกินไป แต่ยังให้ feeling ว่าทาครีมอยู่นั่นเอง แล้วเขาก็ช่วยเคลือบผิวนะคะ คงความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวหวานทิ้งพิกัดเอาไว้ที่หน้าโปรไฟล์ให้นะคะ